สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำอาหารเย็นกันกินนะคะ ก็คือหาอาหารที่อยู่ข้างๆบ้านเนี่ยค่ะได้นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ
มีอย่างเดียว
มีอย่างเดียวคืออะไรพี่
ผู้ไทย
นี่นะคะ
ผู้ไทย ไม่ใช่ข่า
มาค่ะขานะคะ ก็จะมาปอกข่ากันนะคะค่ำนี้ก็จะลวกข่านี่แหละจ้ะ
ทอดเดา
ทอดไข่ด้วยนะพ่อ
ทอดแล้ว
คุณพ่อทอดไข่ด้วยนะคะ แล้วก็จะลวกข่านะคะจ้ำน้ำพริกนะคะ
มันก็ใจข่า
ค่ะ มันก็คืออาหารอีสานบ้านเรานี่แหละค่ะว่าอยู่รอบๆข้างค่ะแล้วก็ปลูกไว้หลายกออยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราปอกข่าช่วยกันนะคะ คราวนี้ อาหารก็จะเป็นไข่นะพ่อเนาะ
อันนั้นบอกอาหาร
อาหาร <laughs> อาหารไข่ก็คืออาหารนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็คืออาหารเจ แต่มันก็อร่อยนะ ลูกไว้ก็กินมั้งนี่กินไข่
พูดอาหาร
อะไรคะ
หอง
ตะปาดนี่บอก
พูด
โอ้เขียดน้อยโอ้ไม่เอาหรอก เขาบอกว่าถ้ามันผ่านช่วงเดือนนี้ไปก็มันไม่อร่อยแล้วค่ะพ่อ เขียดมันไม่อร่อยละ
คือเขา
ไม่คือนะมันจะแข็งเลยเป็นตังเลย มันไม่เปื่อยแกงไปก็ นี่ค่ะวิธีปอกข่านะคะทุกคน10หน่อนี่ก็อิ่มแล้วล่ะค่ะ โอ้ชำนาญเถอะนะพ่อ ปอกข่าชำนาญจังเลย
ปอกประจำ
ปอกประจำนะคะ นี่นะคะ ก็ได้แล้ว4 หน่อ ประมาณสัก10นี่แหละค่ะ10 กว่าๆหน่อ
เอาจะกอหนึ่งสองสามสี่ สี่กอ
เอากี่กอครับพี่
กอละสามหน่อ
แล้วกอละ3 หน่อ
มันก็ออกเรื่อยแล้ว
มันก็ขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ไปเก็บผักกูดซะนานเลยนะพ่อเนาะ
โอ้ยมันเป็นน้ำท่วมหมดแล้วมั้ง
น้ำท่วมเนาะ นี่นะคะ FC ก็ปอกประมาณนี้ค่ะนี่
แต่ก่อนนะนี่อยู่ได้ลูกคนคลอดลูกใหม่
นี่ค่ะ แต่ก่อนคนคลอดลูกมาจะกินขานี่ใช่ไหมพี่ กินหัวขาอ่อนนะคะอร่อยมากค่ะ
อยู่ไฟนี่
ขนาดจ้ำเกลือค่ะก็นั่งอร่อยเลยนะคะนี่จะหวานหวานกินข้าวกับหัวขานี่นะคะแต่ตอนที่คลอดลูกใหม่ๆเขาจะให้กินประมาณนี้
มันบ่เผ็ดบ่
ก็ไม่เผ็ดนะมันก็อร่อยมากเลยหรือว่าหิวหรือเปล่าพ่อ อร่อยทุกครั้งเลยที่เรากิน
น่าจะต้มไก่ให้กินอยู่
ไก่ก็แซ่บอยู่ นี่ค่ะปอกขากันแล้วก็จะไปค้างหม้อนะคะลวก
มาแล้ว
โอ้โห
นักบิด
เทวดามาอีกแล้ว
ปิดเสียงนะ
มันหอนเห่าอยู่บ่ล่ะ
บิดมาพี่หรือบิดไปพุ่น
จ้า คือพรเหรอได้ข่อยเบิ่ง แต่สิมาพี่ละเบิ่งละ แวงแวงมาละ ก็ผ่อนอยู่นะคิดว่าเราจะมาเข้าหน้าบ้านเรานี่แหละ เดี๋ยวอีก3หน่อก็เสร็จแล้วค่ะ ปอกแป๊บเดียวนะคะช่วยกันปอก
ถ้านึ่งรวมกันหลายๆอย่างก็แซ่บ
นึ่งอะไรบ้างคะรวมก็จะเป็นชะอมเนาะ ผักกูด แล้วก็ผักอะไรช่วงนี้เขาจะมีเนี่ย
ผักน้ำ
ผักน้ำ แล้วก็ ใบมะรุม เขาเรียกอะไรใบมะรุม
ก็มารู้ ผักอีหุ่ม
ต้นผักหุ่มเนาะ <laughs> ดอกแค เสร็จแล้วเหลืออีกหน่อนึง สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ตัดเลยนะคะ FC ตัดเลยก็ได้แล้วก็ไปล้างแล้วค่อยลวกนะคะ คืนนี้พี่ว่าฝนจะตกไหมคะ
ไม่ตก
ดูเขาล่อฟ้าอยู่นู่น มามีบมามีบอยู่
ว่าฝนจะตกจะไปเชื่อดวงเรา
ใครว่า นี่นะคะ FC โอ้ย นี่ค่ะอันนี้กี่หน่อนะ เขาขายหน่อเท่าไหร่เขาทำเป็น อันนี้ประมาณสัก
เขาขายที่แรกหน่อละบาทเหรอ
โอ้14หน่อค่ะ FC 12 13 14นะคะนี่ เดี๋ยวลวกกินเย็นนี้แล้วก็ตัดครึ่งเลยแล้วก็เอาไปล้างนะคะ เสร็จภารกิจแล้วค่ะอันนี้คือปอกคานะคะ พ่อจะย่างอะไรคะนี่
พูดยุง
ไล่อุดยุงเนาะ
ก็ฝนที่มาแล้ว
ฝนจะมาแล้วค่ะ
ลมมาก่อน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไป ค้างหม้อก่อนนะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนนะพ่อแบบนี้แหละค่ะเนาะ นี่ค่ะหน่อขานะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นขาจับขึ้นมาหน่อยพี่
อ่อนอ่อน
อันนี้เขาเรียกว่าขาอ่อนนะคะเดี๋ยวลวกกินเย็นนี้เลยนะคะ
สุดพิเศษเจียว
เจียวอะไรคะพี่
เจียวปลาร้า
อ๋อ เจียวปลาร้าบองนะคะเย็นนี้
บองปลาร้าปลาร้าบอง
นี่นะคะต้องขอขอบคุณ FC นะคะทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ ดูคลิปดูโฆษณาให้นะคะช่องแม่ออฟกกอกแล้วก็ช่องบ้านไร่ภูหลวงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าดูก่อนนะคะว่าจะได้เดินทางหรือเปล่านะพ่อ หวานกล้าก่อนเนาะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
<laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอกค่ะ
วัดก้าก็กระสอบเดียว
ใช่ค่ะนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่เห็นไลฟ์ลุงจิมนะแกนอนคนเดียว
นอนโลด
<laughs>
<laughs> ฝากให้แกนอนโลดเด้อ
นอนคนเดียวแต่ว่าพ่อฟื้นยังไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะมีรำนะพ่อ
ไทยบ้านนอกเด้
ไทยบ้านนอกไม่อยู่ด้วยเห็นแกบอกว่าจะรีบอาบน้ำเห็น FC บอกว่าอาบวิ่งผ่านน้ำหรือเปล่าเข้าห้องแล้วนะ
โอ้ยสร้างก็เยอะแยะเด้อ
<laughs> ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ค่ะนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะพ่อพรุ่งนี้เนาะ
ครับ
ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีคะ
สวัสดีครั่ บสวัสดีครับ